เฮ้ยวัยรุ่นก่อนจะเข้าดูคลิปนี้นะครับผมผมฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมคนดูเออแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมคนดูเออสำหรับใครที่อยากดูคลิปกันแล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้กันเลยเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนดูท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Jack8879 นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการมันจะใช้คำว่าสอนดีไหมวะแบบอ่ะแนะนำวิธีการแต่งตัวยังไงใน 30 บาทได้เองครับผมคือต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในงบจริงๆเนี่ย เอ่อที่ในอวตารผมนะมัน 30 บาทจริงเว้ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทอ่ะมันไม่เกิน สามสิบ หรอกเออแต่ ทุกคนก็ต้องหาแบบร้าน Robux ดีๆหน่อยนะเว้ยแต่แต่ร้านนี้ผมไม่ไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะผมไปเติมร้าน First Shop มาก็ผมไปเติมแบบระบบ gift card นะครับผมก็จะได้มาหนึ่งร้อย Robux นะครับผมก็ ห้าสิบห้า บาทอยู่ที่ rate สามนั่นเองเนาะก็ถามว่าแพงไหมก็ ไม่ได้แพงอ่ะแต่แต่มันก็เติมถูกอ่ะเออเติมแบบถูกตัง
แม่งมาแล้วไอ้สัตว์
ตาม Roblox โดยตรงอ่ะเออเข้าใจได้ว่าเออซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมแต่งก็จะได้ประมาณนี้ครับผมอันที่จริงเรื่องทรงผมกับเรื่อง body อันเนี้ยอ่าเรื่องแบบแอนิเมชันกับเรื่องร่างกายเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเอาเอามาก็ได้นะเว้ยเนี่ยสมมติว่าจะเอาแอนิเมชันออกอ่ะอ่าคุณดูผมเอาแอนิเมชันออกแล้วหมายถึงเอ่อแอนิเมชันแล้วก็ร่างกาย body อย่างนี้นะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งถามว่าเท่ไหมแม่งโคตรเท่เลยเว้ยแบบท่านผู้ชมจะสามารถเอาไปแบบแต่งเป็นเอ่อยังไงวะ เป็นแบบใส่แขนแบบรีบๆก็ได้หรือว่าใส่เป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบ Roblox โดยตรงก็ได้เออแต่ว่าผมจะชอบใส่แบบนี้มากกว่านะอันเนี้ยมันก็จะเลยงบนิดนึงเนาะมันก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux โดยถ้วนๆเนาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยแหละประมาณนี้แต่ว่าท่านผู้ชมเติมเอ่ออันนี้ไปด้วยอ่ะ เออเติมหน้าตาเติมแอนิเมชันเติมเอ่อผมด้วยก็จะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยประมาณนี้นะครับผมโอเคซึ่งไอเทมแรกครับผมจะเป็นไอเทมดาบที่เอาไว้ติดหลังนั่นเองครับผมซึ่ง ในโทนนี้นะครับผมผมจะแต่งเป็นโทนเออ Ninja ดำนั่นเองครับผมซึ่งแบบเท่มากๆครับผมผมไม่ได้แบบแต่งมา emo นะเว้ยคนดูผมไม่ใช่ emo นะเว้ยแต่แบบผมชอบแนวนี้มากๆอะผมชอบแบบแนวแต่งตัวย้อนยุคประมาณ Roblox เอ่อตอนที่อนิเมะซาเดย์กำลังรุ่งเรืองอ่ะเออผมแต่งในย้อนยุคนั้นแหละเนี่ยก็ดาบเนี่ยก็ราคาห้าสิบ Robux นะครับผมโอเคขออนุญาตเปิดเครื่องคิดเลขนะผมผมไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ขนาดไหนอีกอย่างผมตกคณิตศาสตร์ด้วยแฮ่ไม่ใช่โอเค ห้าสิบ Robux ครับผมห้าสิบ Robux เอาไปหารนะครับผมเอาไปหารสามอ่ะผมเติมเลยเลยสามอู้ดิสิบหกบาทครับผมอ่ะอยู่ที่สิบหกบาทครับผมโดยทั่วๆนะเออไอเทมต่อไปครับผมเป็นหมวกนะครับผมหน้ากากดิเอออยู่ที่ราคา เออสิบสอง สิบสองบาทครับผมสิบสองบาทคูณเอ้ยสิบสองบาทหารดิสิบสองบาทหารสามครับผมจะอยู่ที่สี่บาทครับผมสี่บาทอ่ะซึ่งมันจะมีเอ่อ Robux หลาย rate ไงซึ่ง rate แบบปกติคือ rate ห้าใช่ปะแต่แต่ นะปัจจุบันผมเติม rate สามเนี่ยมันก็จะแบบเอออาจจะ rate น้อยกว่าแต่มันก็ใช้ได้แหละเออซึ่งสองชิ้นรวมกันก็จะประมาณยี่สิบบาทนะครับผมอีกสิบบาทก็จะขาดงบแล้วคนดูอีกสิบบาทก็จะเงินงบแล้วเออโอเคซึ่ง item ต่อไปครับผมผมจะไม่นับพวกไอ item ที่มันเกินเกินเกินนี่นะเกินแบบงบนะผมจะไม่นับพวกแอนิเมชันพวก body พวกแบบหน้าตาอะไรเงี้ยผมจะไม่นับนะซึ่งเอ่อ item ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสองชิ้นนะจะเป็นชุดกับกางเกงครับผมถือว่าเป็นแบบเออ character หลักๆของเราเลยก็ได้ว่าได้นะครับผมคุณดูเออซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องหาเลือกซื้อแบบเสื้อดีๆหน่อยเว้ยหน่อยนะเว้ยเพราะว่าแบบเสื้อที่เอาไว้ก๊อปอะเสื้อที่เขาแบบทำมาก๊อปส่วนใหญ่เขาแบบมีโอกาสโดนลบได้ไงผมแนะนำซื้อแบบที่มันขึ้นมาเป็นหน้าแรกๆนะสมมติว่าเนี่ยผมจะซื้อเสื้อ Ninja นะโอเคขออนุญาตไปเลยนะผมแนะนำให้ซื้อพวกแถบแรกๆมากกว่านะผมเพราะว่ามันจะมีโอกาสโดนลบน้อยนะซึ่งผมซื้อตัวนี้นะเออซึ่งก็เท่พอสมควรนะเออโอเคถามว่าจะไปซื้อแบบโหมดไกลๆได้ไหมได้นะครับผมดูแต่ว่ามันแบบ โอกาสลบมันสูงนะเพราะว่าแบบมันมีโอกาสที่เสื้อเสื้อตัวนั้นอ่ะมันจะไปก๊อปเสื้อตัวอื่นแล้วมันจะโดนลบได้ไงเพราะว่า เออแต่ถามว่ามันมีวิธีการเอาเงินคืนอยู่ไหมมันมีเลยเว้ยแต่ว่าแบบ อืมนะมันก็ใช้เวลานานอ่ะประมาณสองสัปดาห์ได้นะครับผมโอเคซึ่งกางเกงอันนี้อันนี้ผมกางเกงนี่ก็จะเป็นชื่อว่า Assassin Ninja Top นะครับผมกางเกงอันนี้เนาะเออเป็นไงนะเดี๋ยวเริ่มงงอ่ะโอเคอ่าอ่าอ่า paint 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 อันนี้ดิเออซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกางเกงครับผมกางเกงก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็เท่อยู่นะเออแบบมันมีลวดลายแบบเฟี้ยวอ่ะเออซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมแต่งตัวโดยประมาณนะท่านผู้ชมจะได้ประมาณนี้เนาะโอเคซึ่งถามว่าถ้าบวกค่า item เพิ่มเติมเนี่ยบวกค่าเนี่ยบวกค่าไอ้หมวกแอนิเมชันหน้าตาเนี่ยแล้วก็บวกค่า Robloxian สองจุดศูนย์เนี่ยก็จะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับคุณดูเออซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมแต่งตามผมเมื่อกี้นะ โดยรวมนะครับผมคุณดูมันจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเติม rate ที่สูงกว่านี้ก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะเว้ยคุณดูเออสมมติว่าท่านผู้ชมเติม rate ยี่ <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบห้า rate อันนั้น Robux พิษยี่สิบห้า rate เออไม่ใช่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเติม rate ห้านะครับผมอ่าโอเคยี่สิบเจ็ด อ่ายี่สิบเจ็ด คูณห้าใช่ป่าวะเดี๋ยวลืมลืมเลย เอาละครับผมคุณดูตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม map นี้เป็น map King Legacy ครับผมที่ผมเอ่อเอามาใช้เป็นแบบโมเดลเนาะโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมแต่งตัวโดยรวมจะได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าแบบไม่นับพวกอุปกรณ์แบบเกินงบนะก็จะแบบเท่นะเว้ยแบบเท่เลยอ่ะเออโอเคเนี่ยขออนุญาตถอดเนี่ยหมวกนะเออเนี่ยแบบเท่นะเว้ยโดยรวมคือเท่นะเว้ยเออถ้าเกิดว่าเติม Robloxian สองจุดศูนย์ ก็จะราคาประมาณใช่ครับผมคนดู Robloxian สองจุดศูนย์ อยู่ที่สิบห้า Robux ครับผมถ้าเกิดว่าเอาไปเติมใน rate เออ rate สามมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมนะถ้าเกิดว่าเอาไปเติมใน rate สามมันจะอยู่ที่ประมาณห้าบาทนะครับผมอ่าถือว่าไม่แพงแล้วก็ไม่เบานะถ้าเกิดว่าเอายี่สิบเจ็ดบวกห้านะครับผมก็จะประมาณก็จะประมาณสามสิบสองบาทนะครับผมถือว่าเกินงบมาสองบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีงบอ่ะก็สามารถเติมอันนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วมันก็จะแบบเท่ขึ้นเยอะเลยคนดูเออ แบบเท่แบบเท่จริงๆอ่ะแบบแบบเป็นโทน Ninja ดำอ่ะเออคนดูเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอเคนะครับคนดูสำหรับคนที่รักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับคนดูคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับผม